ถามตัวเองสองคำถามนี้แล้วขึ้นสู่สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้าดีจัดทำโดยแดเนียลสแครนตัน แดเนียลสแครนตัน ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรากำลังเฝ้าดูและรอดูว่ามนุษยชาติมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์บนโลกนี้เรารู้ว่าทุกอย่างในตอนนี้เป็นการผลักดันคุณไปสู่การเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และเรายังรู้ด้วยว่ามีวิธีมากมายในการปลุกจิตสำนึกของคนคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานแต่เมื่อบุคคลหนึ่งไม่ใส่ใจบ่อยครั้งนั้นจะกลายเป็นทางเลือกในระดับจิตใต้สำนึก ไม่มีใครพูดอย่างมีสติว่าพวกเขาต้องการความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานเข้ามาในชีวิตมากขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นและเกิดขึ้นบ่อยครั้งบนโลกนี้และถึงแม้มันจะทำหน้าที่ตามจุดประสงค์เสมอคุณก็สามารถขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายโดยการติดตามความสุขของคุณไป คุณสามารถใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณและในชีวิตของคุณได้มากขึ้นและคุณสามารถย้ายไปยังอาณาจักรที่สูงขึ้นได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นโดยการเลือกความรักอย่างต่อเนื่องนี่เป็นแนวทางสำหรับทุกคนไม่ว่าคุณจะเผชิญสถานการณ์ใดก็ตามให้คุณถามตัวเองว่าฉันจะเป็นความรักเมื่อเผชิญกับสิ่งนี้ได้ไหมและถ้าคุณรู้สึกจริงๆว่าคุณไม่สามารถทำได้ก็ให้คุณถามตัวเองว่าทำไม บางทีคุณอาจต้องก้าวข้ามอารมณ์เชิงลบบางอย่างไปเสียก่อนและก้าวไปถึงสถานที่แห่งความรักในตัวคุณความรักที่อยู่ตรงนั้นเสมอพร้อมให้คุณเสมอและนั่นก็โอเคคุณตั้งใจที่จะรู้สึกถึงทุกสิ่งที่มีให้คุณได้รู้สึกบนโลกนี้ ดังนั้นตราบใดที่คุณรู้ว่าเป้าหมายสูงสุดคือการไปถึงสถานที่แห่งความรักภายในตัวคุณจงเดินหน้าต่อไป และปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นปล่อยให้อารมณ์เชิงลบใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นอย่างที่มันเป็น คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมันคุณไม่จำเป็นต้องแปลงร่างมันคุณกำลังแปลงร่างตัวเองและวิธีหนึ่งที่คุณทำคือการยอมรับทุกสิ่งตามที่เป็นอยู่และเป็นความรักเมื่อเผชิญกับทุกสิ่งตามที่เป็นอยู่เพียงเพราะคุณรู้สึกโกรธเศร้ากลัวหรือแม้แต่การเกลียดชังมันไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังเสียสละมันไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังไปในทิศทางที่ผิดหรือกลายเป็นสิ่งเหล่านั้นมันแค่หมายความว่าคุณกำลังมีประสบการณ์ชั่วคราวกับตัวเองในฐานะสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ความรักและคุณก็รู้ว่าจะทำได้ก่อนที่คุณจะจุติลงมาเกิดบนโลกใบนี้ คุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่บนโต๊ะเพื่อให้คุณได้สัมผัสทุกอารมณ์และความรู้สึกและสิ่งนี้จะทำหน้าที่ให้คุณสัมผัสถึงทุกสิ่งที่ประสบการณ์บนโลกนี้มีให้ดังนั้นคุณอาจต้องเตือนตัวเองเป็นครั้งคราวว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเป้าหมายสูงสุดของคุณก็คือความรักเสมอและถ้าคุณสามารถสร้างความสงบโดยความจริงที่ว่าเส้นทางสู่การไปถึงที่นั่นมักจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์และไม่ดีอยู่มากมายคุณก็จะไปถึงที่นั่นได้เร็วขึ้น ตอนนี้หลายท่านสงสัยว่าจุดประสงค์ของคุณบนโลกนี้คืออะไรคุณต้องการทำหน้าที่ในภารกิจสำหรับชีวิตของคุณไปยังสถานที่ที่คุณรู้สึกรักเมื่อคุณต้องเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามาหาคุณแล้วคุณจะรับใช้ผู้อื่นได้ คนอื่นๆจำเป็นต้องเห็นตัวอย่างเพื่อที่พวกเขาจะได้มีบางอย่างที่พวกเขาต้องปฏิบัติตามพวกเขาต้องการให้พวกคุณที่เป็นคนทำงานส่องแสงมาปูทางให้คุณอยู่ที่นั่นในฐานะดวงวิญญาณที่ตื่นขึ้นแล้วเพราะคุณต้องการที่จะทำก่อนแล้วจึงแสดงให้ผู้อื่นเห็นแล้วทำตาม พวกคุณหลายคนที่ตื่นอยู่ก็เป็นครูและผู้นำเช่นกันคุณเป็นไกด์นำทางและเมื่อคุณจุดประกายเส้นทางที่คุณดำเนินอยู่ด้วยความรักทุกคนไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนในขณะนี้ก็สามารถเดินตามคุณไปได้และพวกเขาจะเดินตามคุณไปในที่สุด เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ แปลโดยบูส